แฟนต้ามีอาการท้องอืดค่ะ นี่แม่อ้อมกำลังนวดท้องให้อยู่ คือปกติต้าจะไม่นิ่งขนาดนี้นะคะ ท้องแบบ ท้องอืดแล้วปวดท้องอ่ะ ก็เมื่อกี้ตอนที่แม่อ้อมนวดอ่ะก็ มีเสียงแก๊ส โคกคากโคกคากอยู่ในลำไส้อะค่ะ ก็พยายามนวดเขาอยู่นะคะ กินยาไปแล้ว ต้ากินยาไปแล้วอะนะคะ โดยปกติแล้วต้าจะไม่นิ่งขนาดนี้ไง ไหนดูสิลูก แม่ดูสิลูก ปกติเขาจะไม่นิ่งนะคะ ลูก โอ้ย มาแม่นวดท้องให้ลูก แม่นวดท้องให้นะ แม่หวังว่าต้าคงไม่เป็นอะไรนะคะเนี่ย คือ คือกระต่ายอะนะคะ ถ้าหากว่าเป็นเนี่ยนะคะ เขาก็จะเป็น ถ้ากระต่ายที่เป็นเขาก็จะเป็นอยู่อย่างนั้นนะคะ ตัว ตัวไหน ถ้าเกิด คือเหมือนกับลำไส้ของเขาเองมีปัญหาอะค่ะ เกี่ยวกับตัวลำไส้ของเขาเองอะนะคะ ที่มีปัญหา ถ้าตัวไหนเป็นก็จะเป็นอยู่เรื่อยๆ ถ้าตัวไหนไม่เป็นก็คือไม่เป็น เนี่ย ปกติเขาจะไม่นิ่งขนาดนี้นะคะ จะ alert มากอะ คืนนี้แม่คงต้องเอาไปนอนด้วยอ่ะ ไปหาหมอก็ไม่ใช่ถูกๆเลยนะต้าเอ้ย นี่แม่อ้อมให้กินยาไปแล้วล่ะค่ะ เดี๋ยวอีกชั่วโมงนึง ก็ประมาณเดี๋ยวประมาณสองทุ่มนิดๆแม่อ้อมต้องให้กินยาขับแก๊สอีกรอบนึง เดี๋ยวนะคะ แม่อ้อมก็พยายามที่แบบ คือปกติเนี่ย จับเขาแบบนี้มันจะอยู่ไม่ค่อยได้ไง ต้าจะอยู่ไม่สุขเลยอ่ะ ต้าจะปกติต้าจะเป็นกระต่ายที่อยู่ไม่สุขเลยอ่ะ เป็นยังไงลูก มันเป็นยังไงครับ เป็นยังไงลูกต้า หึ เนี่ยเขาผิดปกติค่ะ เขาผิดปกติมาก รู้ป่ะ แม่นวดท้องให้ก่อน โอ้ย คือท้องก็ มี มีแก๊สอยู่อะค่ะ พอสมควร แก๊สในกระเพาะเยอะมาก โอ้ย แม่อ้อมกำลังนวดอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าจะยังไง ไปหาหมอแพงมาก คืออันนี้แม่อ้อมยังไม่รู้ว่าจะยังไงนะ ให้กินยาแล้วก็นวดท้องอยู่ค่ะ ตาอย่าเป็นอะไรนะลูกนะ ก็เริ่มดึงดั่งบ้างได้เล็กน้อยนะคะ เมื่อกี้แม่อ้อมให้กินยาขับแก๊สไปอีก สลิงหนึ่งแล้ว จริงๆหลายวันมาเนี่ยแม่อ้อมก็เครียดนะคะ คือเครียดเรื่องงานของตัวเอง คือมันมีปัญหาว่างานมัน งานมันผิดสเปคอะค่ะ ดีว่ามันเป็นหลักหมื่นนะ มันไม่ได้หลักแสนนะ ก็ ลูกค้า ตัดของแม่อ้อมไปแล้ว คือใช้ไม่ได้ไงคะ คือผ้าเสียหมดเลยอะ งานเสียหมดเลย คือ ประมาณสี่หมื่นได้มั้ง สี่หมื่นกว่าบาทอะ ที่แม่อ้อมต้องรับผิดชอบ คือ ชดใช้ให้กับบริษัทอะ เพราะว่า คือลูกค้าไม่ได้ ไม่ได้เทสว่าผ้ามันผิดสเปคอะ เราก็ มันพลาดตรงที่ว่า เออ มัน มันมีการเปลี่ยน เปลี่ยนโรงงานกระทันหันนะคะ มันก็เลยทำให้มีปัญหา แม่อ้อมเครียดมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเจ็ดนะ จนเนี่ย คือ อืม เลยแบบบอกไม่ถูกค่ะ แล้วถ้าลูกมาป่วยนี่แม่ก็ยิ่งเครียดหนัก นี่เขาเนี่ยเนี่ยเนี่ยท้องโคกคากโคกคากค่ะ โคกคากโคกคากอยู่เนี่ย ท้องโคกคากอยู่เนี่ย เออ ก็แม่อ้อมหวังว่าต้าไม่เป็นอะไรนะคะ คืนนี้แม่อ้อมต้องเอาไปอยู่ด้วยอย่างที่บอกอะ เนี่ยท้องโคกแคกโคกแคกโคกแคกเลยอะ เดี๋ยวแม่อ้อมนวดเขาต่อนะคะ เป็นกำลังใจให้ต้าด้วยนะครับ ให้ต้าหายไวๆนะครับ